But my hope will never die.
รายการต่อไปนี้เป็นรายการสร้างความสุข เหมาะสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่อยู่ในท้องไปจนถึง100 ปี เพื่อเรียกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในขณะที่รับชม
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกันด้วยละกันเลยครับผม ซึ่งวันนี้เราอยู่ในเกม Roblox นะครับ ใน แมปSurvival เอาตัวรอดจากภัยพิบัตินั่นเองนะครับ โอเคครับ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปก็เหมือนเดิมเลยก็อย่าลืมฝากกดไลค์แชร์กด Subscribe นะครับเนี่ยกดแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับเอา มั่วแล้วกูย้อนกลับก่อน โอเคครับ ไปดูกันเลย
1 hour later.
โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่ในแมปกันแล้วนะครับ โอ้ ตอนนี้ตัวละครผมไม่สามารถเดินได้เลยนะครับ เนื่องจากว่าเพิ่งเข้าเกมมานะครับ ตัวละครสุดหล่อเท่ ตอนนี้ก็รอนะครับ รอภัยพิบัติก่อนนะครับนะ ไอ้นั่นอะไรเกิดขึ้นวะ เดี๋ยวตัดไปตอนที่ผมได้เล่นกันเลยนะครับ เพราะว่ามันอาจจะนานมาก
1 hour later.
โอเคครับ ตอนนี้ผมรอประมาณ 5 ชั่วโมงก็เป็นได้นะครับนะ ก็ภัยพิบัติก็ได้หายไปแล้วนะครับนะ ก็ได้รอประมาณ5 ชั่วโมงนะครับนะ 5 ชั่วโมงหรือ 1 วันไม่รู้นะครับ แต่ที่รู้ๆก็คือว่าเราจะผลักให้เขาตกนะครับ เอาแล้วครับ คุกนักโทษนั่นเองครับ ไปดูกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในแมปแล้วนะครับ โอ้ เข้ามาในแมปแล้ว เอ้ย ไหนวะ ถ่ายรูป นี่จุดถ่ายรูป โอ้โห จะแชะหรือไม่แชะ เดี๋ยวขอไปแชะก่อน อ้าว เป็นนักโทษครับ โอเคครับ โอ้โห เอาแล้วเอาจะออกยังไงวะเนี่ย โอ้ย มีเสื้อแขนยาวติดมาด้วยครับ หน้าร้อน หน้าร้อนแล้วใส่เสื้อแขนยาวมา ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะ ออกก่อน นี่ครับ โอเค ออกได้แหละ อะไร ไฟไหม้ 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 เราก็ต้องหนีก่อนนะครับนะ ไฟไหม้มาจากห้องครัวแน่นอนเลย ก็จะออกยังไงอ่ะ เฮ้ย ไฟมันลามว่ะ โอ้ย เตะได้ด้วยไหม คนอื่นหนีไฟไหม้ครับแต่เรามาเล่นบาสเกตบอลเตะบอลอยู่ตรงนี้ครับ ชิวซะเหลือเกินครับ มันพักได้ด้วยวะ มันพักได้ด้วยเว้ยทุกคน โอ้โหขาผมแข็งแรงมากครับสามารถผลัก ที่ยกน้ำหนักได้นะครับ แต่ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าผมจะเอาตัวรอดยังไงนะครับเพราะว่า ได้พังทลายลงมานะครับแน่นอนเลยนะครับนะ โอ้ใครมันอยู่ด้านบนวะเนี่ยกูออกยังไง เฮ้ย แล้วกูออกยังไงวะ ชิบหายแล้ว เอาไฟไหม้ทั้งตึกครับ ทั้งตึก ทั้งอาคารนะครับแล้วใครมันเข้ามา มันไหม้แล้ว ไม่นะ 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 เอาตัวรอดยังไงวะเนี่ยเฮ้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 ยถ้าผมเอาตัวรอดได้อาจจะเป็น ปาฏิหาริย์ก็เป็นได้นะครับนะ เฮ้ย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  โอ้รอดเฉยครับทุกคนครับ โอ้ โอเคครับไปต่อแมปต่อไปกันเลยครับ โอเคครับตอนนี้เราอยู่ในแมปต่อไปกันแล้วครับ ซึ่งในแมปรถนะครับอันนี้นะ เอาแข่งรถกันแข่งรถนะขอจองสีแดงแล้วกันนะครับ ไปครับโอ้โหรถแบบโคตรแรงครับโอ้โหขึ้นเนินยังไม่ได้เลยครับ แรงแบบขึ้นเนินไม่ได้ รู้จักเปล่า วินดีเซลอะ วินอันนี้ผมวิน E85 ครับ ครับผมวิน E85 เฮ้ยออกเฮ้ยชนนะเฮ้ย ครับออกครับออกครับวิน E85 ครับ ขึ้นได้ ขึ้นไม่ได้ว่ะเอ้ยขึ้นได้ขึ้นได้ เฮ้ยขึ้นได้ว่ะขึ้นได้ อะไรนี่ฟรุต อะไร โอ้น้ำท่วมใช่ไหมใช่น้ำท่วมไหม ใช่เว้ยทุกคนน้ำท่วมครับ เราจะอยู่จุดที่สูงครับ เราจะอยู่ที่สูงเอาไว้นะเพื่อไม่ให้น้ำท่วมโดนตัวเรานะครับมา ทำให้เราไม่ขาดออกซิเจนหายใจนะครับ แล้วก็ไม่สามารถติดต่อโลกภายนอกได้นะครับ ตอนนี้ผมก็ สามารถ ผมก็ติดนะครับนะ ก็ขึ้นมา อ๋อขึ้นได้เฉยว่ะ มันเริ่มผุพรังกันแล้วนะครับ โอ้โหกลายเป็นเมืองบาดาลกันเลยครับ ไม่น่าไม่ท่วมถึงนั่นหรอก แค่นี้ก็จะถล่มอยู่แล้วลงมาก่อนนะฮะ จะถล่มแล้วครับทุกคน เฮ้ยจะถล่มแล้ว ถ้าบันไดหายก็ถล่มครับ ไม่ถึงหรอกนี่ รอดอีกแล้วครับ โอเคครับต่อแมปต่อไปอีกแล้วครับ โอเคครับตอนนี้เราอยู่ในแมปต่อไปกันแล้วครับเป็นตึกสูงครับของ Roblox นะบริษัท Roblox นั่นเองครับ หรือว่าภัยพิบัตินี้ไม่มีฟ้าครึ้มมาแล้วไงครับ ฟ้าครึ้มด้วยครับ ขออยู่บนนี้แล้วกันนะครับเป็น สัญลักษณ์นะครับ ชุดนักโทษติดมาด้วยวะทุกคนเห็นไหม <laughs> โอ้ ชุดนักโทษติดมาด้วย ผมยืนกั้นน้ำช่วงนี้ก็หน้าร้อนนะครับนะไม่รู้ว่าใส่เสื้อแขนยาวทำไมเนี่ยครับ น้ำก็แรงดันสูงนะครับ ไม่รู้ว่าสึนามิไฟไหม้หรือว่าแผ่นดินไหวหรือว่าทอร์นาโดนะครับนะพายุทอร์นาโด สุขังพลังนะครับ โอ้ โหแผ่นดินไหวเว้ย พูดไม่ทันได้ขาคำใครมันอยู่ที่สูงก็รอดไปนะครับนะ <laughs> ใครอยู่บนตึกโรบ็อกก็รอดไปนะครับ <laughs> โอ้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  ตอนนี้ผมวิ่งสวนพายุอยู่นะครับ โอ้โอ้แผ่นดินไหว อยู่เฉยก็ว่าพายุแผ่นดินไหว คนเมื่อกี้หายไปไหนครับ แม่ ผมเป็นนักโทษนะครับนักโทษหลบหนีคดี คดีกิน คดีกินหญ้านะครับนะผมติดคุกในคดีกินหญ้านะครับ มันก็ไหลว่ะหญ้าหรือว่าไม่ไหลไม่ไหลไม่ไหล แค่รู้สึกว่ามันไหลเอง ตอนนี้ ตึกโรบ็อกหายไปแล้วครับ ไม่รู้ว่าไปไหนนะครับน่าจะหายไปแล้วนะ ลงน้ำไปแล้วครับ ก็รอดนะครับใครตัว คนอยู่ตรงนั้นก็ ผู้เสียชีวิตที่อยู่บนตึกนะครับ เอา โอ้ย ผมวิ่งสวนนะ ไปครับ เฮ้ยมันเริ่มแปลนขึ้นแล้วครับ ตอนแรกก็ลกหูลกตาอยู่ครับ อ๋อ จะมาตรงนี้ทำไม ไปกลับไปเอา จะหายหรือไม่หายกันเนี่ยโอ้เรารอดแล้ว เอา แล้วมันก็ไหลไม่เซา โอเคครับ ผมก็รอดนะครับนะ โชคดีไปนะครับ ไปแมปต่อไปกันเลย โอเคครับตอนนี้เราอยู่ในแมปต่อไปกันแล้วนะครับอยู่ชายหาดนะครับ ชายหาด ก็ชายหาดนะถูกแล้วครับ ไปครับ เราจะไปขึ้นที่สูงกันก่อนนะครับนะ โอ้ ตอนนี้เราก็ ลงดีกว่านะครับไปที่อาคารก่อนนะครับนะ ช่วงนี้ก็หน้าร้อนด้วยนะครับโดดลงน้ำตรงนี้เลยนะครับถ้าใครโดดลงไปก็ไม่มีชีวิตรอดกลับขึ้นมาได้นะครับนะ <laughs> ไม่มีชีวิตรอดนะครับนะ ไม่มีชีวิตรอดสามารถใช้ชีวิตกลับมาได้ครับผมขออยู่ด้านนอกก่อนนะครับเผื่อสึนามิมาก็ขึ้นไปด้านบนนะครับ เผื่อน้ำท่วมก็ได้ขึ้นไปด้านบนอยู่ดีนะครับเอา <coughs> ใครมันอยู่ด้านล่างใครร้อนอยากโดดน้ำเฉยนะครับ อยากลงน้ำครับ เอาใครอยู่เฉยก็อยากมีคนลงน้ำโอสึนามินะครับ เราจะขึ้นที่สูงกันก่อนนะครับไม่รู้ว่ามันขึ้นตรงไหน เอาผมขอไปทางนี้ก่อน บนตึกน่าจะรอดอยู่มั้ง อยู่ในอาคารรอดอยู่มั้งวะ โอ้ยอยู่บนอาคารรอด นี่ จะไปยืนดูดีๆแบบนั้นไม่ได้นะครับ นี่ครับรอดรอดรอดครับ รอดครับ เนี่ยครับโอ้ใครมันอยู่ที่สูงก็ ระวังด้วยนะครับ เฮ้ยเฮ้ย ขอลงชั้นต่ำก่อนนะเพราะว่า ขออยู่ชั้นล่างก็พอนะ ระวังครับนี่ครับ โอ้สุดยอดชุดๆไปเลย ฟุดๆไปเลยครับผมรอดเฉยครับ ตอนนี้เหลือแค่แผ่นดินครับตรงนั้นก็คือยอดผู้เสียชีวิตนะประมาณ4คนนะครับ4คนหรือ5ครับ4คนนะครับ5 6โอเคครับ7นะครับ7คนนะครับไม่รู้ว่านับยังไง7นะครับแต่ผมเดาครับก็ตรงนั้นก็ยอดผู้เสียชีวิตเต้นตรงนั้นครับ โอ้ มีความสุขดีนะครับในการเป็น <laughs> ผู้เสียชีวิตนะครับ อ้าว แล้วใครมันแดนซ์อยู่ตรงนู้นนะครับ โอ้รอดอีกแล้วนะครับโอ้ ผมนี่มหาเทพสวยโวกันเลยนะครับผมได้เหรียญมาด้วยนะครับนะ ใครมันเล่นตั้ง92รอบนะครับโอเคนะไป ด่านต่อไปเลยนะครับ โอเคครับตอนนี้เราอยู่บริษัทโรบ็อกอีกแล้วครับ แม่ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรกับโรบ็อกนะครับแต่ตอนนี้เราก็เล่นโรบ็อกอยู่ตรงนี้น่าจะฝนตกนะครับนะขออยู่ชั้นแรกก่อนนะครับ มีชั้นล่างด้วย มีชั้นล่างด้วยครับทุกคน ไม่รู้ว่าด้านใต้ก็น่าจะเป็นคอมพิวเตอร์นะครับมีมือถือนะครับโอเคนี่คือมือถือนะเอ้ยคอมพิวเตอร์นะครับ โอ้อันนี้พายุทรายนะครับชิวๆวิววิวกันเลยนะครับ อยู่ชั้นล่างกันก่อนนะครับ โอ้โห ว้าว น่าจะแรงน่าดูนะครับดีนะผมใส่แว่นมานะครับนี่ครับไม่รู้ว่าผมเปลี่ยนตัวละครมาเยอะเกินไปนะครับผมชอบเปลี่ยนตัวละครนะครับนะ intro อาจจะไม่เหมือนกันกับหน้าในตัวเกมนะครับ ตรงนี้ผมก็หลบซ้ายหลบขวาครับ โอเคครับ คอมพิวเตอร์ได้พังลงไปแล้วครับ นี่ครับ โอ้โหครับ ชุดละ5 บาทนะครับ น่าจะเป็นคอมรุ่นจินแดงนะครับ การ์ดจอนี่ GTX 1 Ti ครับ แล้วก็ CPU นี่ Core i1 Gen 1 นะครับ นะ แรมก็1นะครับ บัส1นะครับ โอเคครับ บิตประมาณบิต1นะครับ โอ้โห เนี่ยจอก็ประมาณ1 นิ้วนะครับ โอ้โหครับ ตอนนี้ก็พายุทรายมารุนแรงมาก คุณอยู่หลบอยู่มุมกำแพงก็ไม่รอดอยู่ดีนะ เพราะว่าเห็นทรายอยู่เหมือนเดิมครับ ใครก็ไปยืน แบบ เท่ๆอยู่ตรงนั้นครับ โอ้ ท้าทาย พายุทรายจริงๆครับ ผู้หญิงคนเดียวครับ เขาท้าทายพายุทรายมากเกินไปครับ ใครอยู่ข้างบนก็ รอดไปนะครับ <laughs> รอดหรือไม่รอดไม่รู้ครับ แต่ที่รู้ๆก็คือว่าไม่ใช่ตัวละครผมนะครับ เอา โอเคครับ ผมรอดอีกแล้วครับ ทำไมผมมากับดวงครับวันนี้ ผมมากับดวงจริงๆ นี่ครับก็ยอดผู้เล่นนะครับ นี่คือยอดผู้ เอาใครมันดูลงไปด้านล่างเลย โอเคครับ ไปเลเวลต่อไปด่านต่อไปเลยครับ โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่สกายทาวเวอร์นะครับนะ เป็นตึกนะครับ ผมอ่านถูกก็ขออภัยด้วยนะ เพราะว่าผมไม่เก่งภาษาอังกฤษเท่าไหร่นะครับ โอ้เสียงเดินกลึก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 กันเลยทีเดียวครับ โอ้ใครมันยืนอยู่ตรงนี้กันหมดครับ แม่อ้าวใส่เสื้อเหมือนกันด้วยครับ กางเกงก็เหมือนกันครับ ยกเว้นหน้าตาครับ โอ้ ตอนนี้พ่อ ก็ได้ใส่เสื้อโทษมาอีก นะครับโอ้อะไรเนี่ยเหยียบได้ไหมวะ เหยียบได้ไหมเฮ้ยมันเท่วะ กี่โรบักวะเนี่ยไม่มีเงินซื้อด้วยไม่มีเงินเติมเอาเฉยๆ <laughs> ไม่มีเงินเติมเลยก็ มาแล้ววิธีการยืนเอาตัวรอดเนี่ยจากอุกกาบาตตกนะครับก็ยืนอยู่เฉยๆเลยนะครับ มันไม่โดนเราอยู่แล้วมันจะโดนสิ่งกีดขวางแทนนะครับ ถ้าใครฟุกก็อาจจะโดนก็ได้นะครับ ถ้าใครดวงดีก็อาจจะโดนก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่นะครับ แต่ตอนนี้ก็ โอ้พังพินาศกันแล้วนะครับ ไม่มีอะไรสามารถหยุดเขาได้เลยนะ เฮ้ยใครมาตกลงมาวะ เอา ใครอยู่ด้านบนก็โชคดีไปนะครับนะ <laughs> ใครอยู่ด้านบนก็โชคดีมากครับนะ เอา ไปครับ เอ้ย อยู่ข้างๆด้วยด้านข้างด้วยโอ้ my god แล้วได้ไงวะ เก่งเกินอ่ะ เอา ไม่เนี่ยครับ นี่คือสูตรของผมนะครับไม่โดนแน่นอนแต่จะโดนสิ่งกีดขวาง ลงมาทับเราแทนนะครับโอ้ตอนนี้เรารอดอีกแล้วครับ ไม่รู้ว่าวันนี้ผมเป็นอะไรครับมากับดวงชะตา ของผมเสียเหลือเกินครับ แม่ จริงๆเลยนะครับ ถ้าใครอยากให้ผมเล่นแมปอะไรก็คอมเมนต์หรือทิ้งลิงก์มาไว้ด้านใต้คลิปก็ได้นะครับเพราะว่าผมเล่นรับเล่นอยู่แล้วนะครับนะ ไม่มีแมปจะเล่นแล้วนะครับ โอเคครับโอ้ไซต์ก่อสร้าง มา ไซต์ก่อสร้างเฮ้ยขอขับเคนหน่อย ผมเห็นเขาขับมันอยากขับมากครับเคนนี่ นะครับอ่ะมันหันซ้ายหันขวา นะครับแล้วไปเลยนะครับนะ <laughs> มันหันได้ไหมนี่ครับมันเจ๋งมากครับทุกคนมันหันได้ นี่ครับ โอ้โอ้ผมสามารถกลับรถได้ด้วยนะเอา ความแล้วครับ ดันมาทางนี้นิด ดันไปข้างหน้าเราจะพยายามดันไปด้านหน้านะครับ โอเค ตรงนี้เราก็สามารถ ทำเป็นที่จูของทุกคนได้นะครับ ตรงนี้ก็ไฟไหม้อีกแล้วครับไม่รู้ว่าเป็นอะไรกับไฟไหม้ครับ ทำไมไม่ขับรถออกไปกันวะ อย่าให้พี่สอนขับนะ นี่ครับ เราก็สามารถขับออกไปได้เลยนะครับเอ้ยออกมันขับยากมากเนี่ย ออกครับออกครับออกครับผมจะไปไซต์ก่อสร้างด้านหน้า นี่ครับ รถติดรถติดรถติด นี่ครับ แล้วก็สามารถ ต่อ ตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็หมุนหมุนหมุนชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุนครับ โอ้ย360 องศากันเลยทีเดียวไม่ถึงมั้งน่าจะถึงไม่ถึงมั้งนะโอเคครับไม่ซีเรียสเรื่องนั้นครับ มาซีเรียสเรื่องภัยพิบัติกันดีกว่านะครับนะแล้วใครมันขับรถชิวๆนิวยอร์ก ตอนนี้เราก็หนีภัยพิบัติด้านนอกครับตอนนี้เลือดผมก็ลดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ขี่ลงไปด้านล่างเลย ขับลงไป ขับลงไปด้านล่าง โทรศัพท์จะหมุนเคนตรงนี้ไม่ได้นะครับผมขอบอกไว้นะครับคอมนี่จะหมุนเคนตรงนี้ได้แค่กดAD นะครับจะหมุนได้แล้วนะครับ สำหรับคนที่ไม่รู้นะครับแต่คนที่รู้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ขี่แรงๆแล้วลงไปด้านล่างเลยโอ้ผมรอดอีกแล้ว โอ้ โอเคครับไปแมปต่อไปกันเลยด่านต่อไปกันเลยครับ ตอนนี้ก็น่าจะด่านสุดท้ายแล้วนะเพราะว่า น่าจะนานแล้วนะครับไม่รู้ว่านานหรือสั้นนะกันแน่นะครับ จะได้ไปแชร์รูปนะครับนะ ด่านสุดท้ายผมน่าจะได้ไปแชร์รูปนะครับ โอ้ ใครมันอยู่ด้านล่าง โอ้บ้านด้วย มีน้ำด้วยช่วงนี้ร้อนนะ น่าจะผ่านเวลามานานแล้วช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับ โอ้ เราจะไปเล่นน้ำกันก่อนเลยนะครับเพราะว่า สงกรานต์ผมไม่ได้ไปเล่นน้ำ ตรงนี้ผมไม่ได้ไปเล่นน้ำเลยครับ ตอนนี้ผมก็หา ทางลงอยู่นะครับว่าลงทางไหนอ๋อใต้บันได เป็ดมันนั่งได้นะครับนะไม่รู้ว่ามันนั่งยากมาก โอเคนั่งได้แล้วครับเป็ด น่ารักมากเลยครับน่าจะดูทีมนะสตันเนอร์นะครับ เอ้ยออกเล่นน้ำดีกว่านะครับช่วงนี้หน้าร้อนนะครับสไลเดอร์มีให้เล่นก็ไม่เล่นนะครับเราจะเล่นเองครับสึนามิครับเราจะขึ้นที่สูงกันก่อนนะครับ หาที่สูงกันก่อนเลยนะครับ ก็มาเร็วด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับสึนามินะครับที่มาเร็วนะครับว่าก็รีบขึ้นบันไดกันก่อนนะครับ ช่วยมือขึ้นแล้วหมุนหมุนช่วยแล้ว ออกครับออกครับ ออกครับ ขอทางหน่อยนะครับขอทางหน่อยนะครับ ขอทางหน่อยนะครับ โอ้มันขึ้นไปทางนี้ได้ด้วยโอ้ขึ้นทางนี้นี่เองนะหลังคาเป็นปล่องเจ้าของบ้านก็ไม่มาซ่อมนะครับ หลังคาเป็นปล่องอยู่เลยนะครับเจ้าของบ้านไม่มาซ่อมตรงนี้ก็พังพินาศนะครับ ก็เข้าในตัวบ้านแล้วนะครับ ใคร ก็มีประสบการณ์ก็โหดกันด้วยนะครับนะ โอเคครับ ผมเริ่มจมดินกันแล้วครับ โอ้โว้โว้โว้ เอาแล้วครับเป็นภัยพิบัติที่รุนแรงมากครับ โอ้ ครับโอ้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  ตรงนี้ก็น่าจะกลายภัยพิบัติไปแล้วนะครับนะ โอเคครับตอนนี้เราก็รอดแล้วเราจะลงไปด้านล่างกันก่อนนะครับ นะ ใครลงด้านล่างไปก็เป็นนะครับนะผมจะไม่พยายามให้ทำเรื่องลบมากนะครับนะ โอเคครับตอนนี้เรา ผ่านภัยพิบัติสึนามิมาแล้วแชร์รูปหน่อยแล้วกันนะครับแชร์ไม่ทันเสียดายมากเลยนะครับ เราขอรีบขึ้นไปแชร์ภาพก่อนนะครับ เฮ้ยออก แชร์ภาพ โอเคครับ ตอนนี้ก็ภาคนี้ก็ขอเอาไว้ในเพียงแค่นี้แล้วกันนะครับ ถ้าหากใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์นะ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ใน EP เนี่ยหรือว่าคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับผม วู้วู้ดังพุทธังเป๊ะ